สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังชีวิตทีมงานช่อง TheFadd กันค่ะ
เห็นรอยต่อมันปะ
อ่า
อย่าโดนกล้องมันเอาออกมันหนีบ อุ้ยเข้า แต่ต้องใช้พลังอย่างสูง
โอ้ยฝนตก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  โอ้ยคัดคัดกล้องครับกล้อง
โอเคครับ งั้นวันนี้พวกเราลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd follow IG TikTok TheFadd
อันเดอร์
underscore official และเพจ TheFadd บล็อกด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทุกเช้าก็จะตื่นมาเป็นประมาณนี้ เป็นหน้าที่เหนื่อย
แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้ากันนิดนึง แล้วก็วันนี้มีถ่ายอะไรคะ
วันนี้ไม่ถ่ายอาหารทะเลจานยักษ์ เอาพวกกุ้ง เอ้ยวันนี้มี
กุ้ง lobster เออมี
lobster ใช่
lobster มีปู แต่ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเออสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้นะคะ
สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง
เนื่องจากช่วงโควิดด้วย ช่วงนี้คือ
ไม่ได้ไปถ่ายไหนเลยอ่ะ ถ่ายแต่ที่บ้าน
อืมเดี๋ยวรอ รอพี่ปั้นมารับนะคะ เป็นเจ้านายดีเด่นแห่งปี
เป็นเจ้านาย
เที่ยวเที่ยวรับเที่ยวส่ง
ที่ไม่ยอมให้ขึ้นแท็กซี่ขึ้น Grab เพราะว่ากลัวติดโควิด
ใช่ รออีกแป๊บเดี๋ยวก็คงมาแล้วโอเคงั้นไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถ
ก็คือออกจากห้องสภาพเดิมหน้าไม่ได้แต่ง
ยอม
แต่นูนูผู้ปวดหัวไมเกรน
กำลังจะหลับแล้ว
หลับเลย เดี๋ยวต้องไปซื้อของอีก
ดีนะ
วันนี้เราแวะซื้อของที่ไหนคะ
ที่แมคโครครับ
ป่วยมากอะเน่เน่เราเรามีอะไรต้องซื้อบ้างนะ
มิรินสาเกกระเทียมซอสปรุงรส
โอเคมิรินสาเก กระเทียมซอสปรุงรส เจอแล้วมิริน
ผู้เชี่ยวชาญด้านการหาเหล้า อันนี้คือ
แล้วก็อาหารเช้าของเราในวันนี้นะคะ
ขนมปังรู้ใช่ไหมว่าไข่ต้มอยู่ด้านนอก ใช่ไหม
เมื่อกี้ตอนที่เข้ามาจอดรถก็คือเหมือนไข่ต้มจะแอบออกไป ในเวลาตามหาไข่ต้ม พี่ไม้ พี่ไม้มาแล้วทุกคน พี่ไม้ไข่ต้มหนีออกจากบ้าน ไข่ต้มหนีออกจากบ้าน อ้าวพี่ไปไหนอะไปด้วย
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม ทำไมอะหนูทำไมหนูออกมาลูกฮะ
รู้จักรู้จักพี่อ้อน
ฮะโอ้ยพี่เปิ้ล
มาได้แล้ว
อย่าทำน้อง มาง้อ มาง้อ ทำผิดแล้วมาง้อ
เห็นรอยต่อมันปะ
อ่า
เราแทงเข้าไปตรงเนี้ยแป๊บนึงนะของไงเนาะ
คือตรงนี้ปะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้
ให้ลงเลยนะฮะ
ปล่อยตรงเนี้ย แทงเข้าไป แทงแบบ 45 องศาแล้วแทงเข้าไป
อ๋อเพจ เพจเฟซ
อ่า มันก็จะน็อก
เพจเฟซบุ๊ก
ไอ้บ้านไม่ต้องหาอะไรมาล้องด้วยเพราะเลือดมัน
นะ
เพจเฟซบุ๊กภาพนิ่งสี่หมื่นฮะ
จะไหล
โอ้ยน้องขยับ
เอ้ยห้าหมื่นครับห้าหมื่น
ไม่ต้องหากระมังแล้วกัน ต้องไม่งั้นเลือดเลือดมันจะไหล
เออน้องขยับ
ได้นะฮะ
เอาทิชชู่มา
ด้วย
เอาซับใส่กล่องก่อนนะ
อุ้ยมันมันเดิน
อืม
มันเดิน
ได้ครับได้ได้แถมเอาไอจีให้ได้
ก็มันไม่ มันไม่มันไม่เรียบมันเดินไม่ได้
โอ้โอ้อย่าหนีนะ
จับหางมันดับมันได้ นี่
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรปล่อย
ไม่ลิงก์ครับไม่ลิงก์
ปล่อยไว้ ปล่อยไว้
แต่อย่าจับปลายหาง
มา
ยืย
เตรียมทายเปิด
มาหลับกล้องก่อนเดี๋ยวเปิดไมค์สองคนเปิดเปิดไมค์เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโป้งส่ง ID ไลน์ให้อีกทีหนึ่ง
ไป
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในไลน์ได้เดี๋ยวโป้งถ่ายถ่ายไลน์
เดี๋ยวอัด TikTok ตอน ลงวัตถุดิบไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้กูจะขอบขอบแค่ตอนนี้นะ
อืม
อ่า
แล้วพอมึงพูดถึงอาหารปุ๊บกูจะดึงออก
ได้
ครับผม
มา
บอกว่าอะไร
record เลยนะตั้งก่อนหนึ่งสองสาม
อืม
สวัสดีครับช่อง TheFadd นะครับ
สวัสดีครับช่อง TheFadd นะครับ นี่โป้งที่อยู่ตรงหน้าเรา ผมบอกให้ว่าอลังการมาก
คือ ครับผมนู่นไอ้ยระวังแข้งขาตากล้อง
นี่ เออนี่นะครับโอ้โหตีปูเป็นๆโป้งเริ่มโชว์จากอะไรดี แมงดาก่อนเลยนะ
อ่า
นี่นะครับ แมงดาทะเลนะครับ ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ
อลังการมาก
นี่นะครับ
อย่าจับปลายหาง
คือน้องแต่ละตัวยังเป็นๆอยู่เลย
ครับผมนี่โป้ง
อะไรสุดหรูเฮ้ยไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรวัตถุดิบสุดหรูจากท้องทะเลนะฮะ
เฮ้ยโป้งโป้ง
ตัวนี้เป็น
ล็อบเตอร์ไอ้โป้ง
ล็อบสเตอร์เอ้ยอย่าเดินมาทางนี้ดิ
ดูดูน้องเดินหนี
น้องตัวนี้ก็ยังไม่ตายนะฮะ
นี่ครับยังขายยังขยับอยู่เลยครับ นี่ปูม้าโอ้โหตัวใหญ่
นี่โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ใช่ปูหมา
มาก
เป็นปูอะไรก็ไม่รู้นะปูอะไรนะ
ปูแบบปูน้ำปูเฉยๆแล้วกันไม่ต้องปู
อันนี้เป็นปูอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ครับผมเขาบอกว่าเขาส่งมาให้เราแบบเรียกว่าทำกินกันได้เลยนะครับโป้งพลิกพลิกเปิดเปิดง่ายดูหน่อย
เต็มที่ อ่ะเฮ้ยกระดิกยังกระดิกนะฮะ
โป้งขอผมวางกุ้งหน่อยเลยครับ
ในถุงอันนี้เป็น ตกใจอย่ามาใกล้ผมนี่ถุงหนึ่ง
กุ้ง
อีกถุงหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยกุ้งลายเสือโอ้โหตัวใหญ่มาก
กุ้ง หืม อืม
อื้อหือ
เป็นไงตายยัง
โอ้โหนี่ครับ ตัวใหญ่มากนะครับ กุ้งลายเสืออื้อหือนี่ครับเต็มเลยนะครับ
ปาดน้ำแข็งเพิ่มไหมขอน้ำแข็งเพิ่มหน่อย
จะ
ต้องเอาน้ำแข็งเพิ่ม
เฮ้ย ผมว่าน็อกแล้วเนี่ย
ต้องเพิ่ม
เอายัง
ไม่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 ต้องห่วง
ต้องเพิ่มมันไม่ตาย ต้องท่วมท่วม
อ่างั้นระหว่างนี้นี่
พวกเอาปูลงมาน็อกในนี้ด้วยเลยเนี่ยครับ
เออเออเอาลงไปกับก้าง
นี่ครับตอนนี้ผมกำลังจะเอาปูลงไปแช่เพิ่มในในนั้นนะฮะ ว่าปูก็ต้องน็อกเหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ยสู้เว้ย
ต่อต้าน รอน้ำแข็งมาเพิ่ม
แยกกระมังเลยกระมังเลย
ไม่ใส่ใส่รวมกันเนี้ย
แยกเลยมันดิ้น
น้องอย่าดิ้นดิเฮ้ย
คลายลงมาเลย
ถ้าดิ้นมากจะใส่ลงไปทั้งอย่างนี้นะฮะ ครับผม นี่ครับ เราจะใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปนะฮะสำหรับน็อกน้องปูเพิ่ม
มันมันมีที่ฉีกอยู่ที่หัว
ที่ฉี่อยู่ข้างบน
ปั้นฉีกน้ำแข็งไหม
อยู่ด้านเหนือด้านนั้น
รู้สึกเหมือนปูนี่จะดื้อสุดแล้วนะผมกินตัวแรกนะฮะ
โป้งใส่ปูไว้หมด
ดื้อดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
นะครับ
เร่งเร่งไม่ดื้อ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 ลูก
ตัวล็อบเปอร์นะครับ เราจะน็อกด้วยการทิ่มนะครับล็อบเปอร์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่โอ้โห ตัวใหญ่ของมีดอีกครับ เหมือนกระมังจะ
ไปมัน
เราโหดร้ายมาก
ต้องแทงขึ้นต้องแทงขึ้น 45 องศา
ต้องแทงขึ้น
ตรงนี้ปะ
แทงขึ้นมาทางนี้
ไม่นอนมันนอนมันอีก
ไม่แข่งขึ้นข้างบนดิ
ต้องแทงขึ้นมาทางนี้
นอนมันอีก
ขึ้นบนตัวมัน
แบบแบบแต่ทางนี้ใช่ปะตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ตรงนี้ดิมึงเหมือนแทงเออ
ตรงนี้ใช่ปะอ่าโอเคโอเค
แมงดาเดิน
ไปแล้ว
โอเคเงียบก่อนเงียบก่อน
ไม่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 
ไม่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 ปล่อยปล่อยเดี๋ยวกูจะจับ
อืม
เอ้ยโป้งโป้งแมงดาแมงดาเอาแมงดากลับมาก่อน
อยู่นิ่งๆลูก
อ่าโป้งดึงดึงกลับมานี่เลยดึงกลับมาไว้บนโฟมเลย
มันเกาะกล่อง
อืมอ่า
อืม
อ่ะแย่แล้วโป้งน้องไม่ยอม ยากอะเราต้องจับน้องก็แทงขึ้นอย่างนี้นะหรือว่าผมแทงอย่างนี้เลยดี
ใช่เราเอาเนี้ยลอง เอากระมังลอง
โอเค
ได้ค่ะ
อย่างนี้นะ
แป๊บนึงนะ ตอนแทงน้องจะตีนะระวัง
ได้ครับ แทงอย่างนี้นะ
ใช่ แต่ว่าตอนแทงน้องจะสะบัด
โอเคโอเค
แบบฟึบขึ้นมา
โอเคครับ จะน็อกน้องแล้วนะครับ น็อกป่าวะ
แทงลึกๆ แทงแบบเกือบ
มึงต้องแทงแบบสุดเลยอะ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เกือบเกือบมิดด้ามอ่ะ
น่าจะน็อกแล้วครับ
ไม่ มันต้องแทงเข้าไปจนถึงสมองมันอะเพื่อน
ขึ้นมิด
มึงแทง
ตรงนั้น
ด้าม
ขึ้นไหนแทงตรงหัว
คือจุด
โอเค ได้ได้มา
แป๊บนึงนะโทษนะ
ดึงขยับขึ้นมาหน่อย
อย่างนี้
อืม
อืมขยับขึ้นมาหน่อย
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วชึบเข้าไปเลย
โอเคได้ได้ โอเคมาครับ จะเริ่มน็อกแล้วนะครับฮึบโอ้
อืม
หายไม่น็อก
ดิ้นดิ้น
ผมว่าจับนอนเลยแต่ผม เราไม่มีกระมังที่ใหญ่กว่านี้ว่ะ
เขียงเขียงเอาเขียงได้ไหม
เออพวกเอาเขียงมาเลยเลย
เนี่ยผมว่าเนี่ย มันถึงไว้ท่า
เสียงมันก็งอ
โอเค
ไม่ได้ป้องไม่ได้
ตัวไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ต้องแทงขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ไม่
ต้องแทงขึ้น
ได้ไม่ได้
ต้องแทงขึ้น
ต้องแทงขึ้น
ต้องแทงแบบไต่เข้าไปทางตูดอ่ะ
ต้องแทงขึ้นมาทางทางทางหัว
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ไม่ได้ป้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าพี่เป็นคนคนหนึ่งอ่ะจับหางแล้วพี่แทงหางมันไม่เจ็บ
ไปเอาเขียงมาไปเอาเขียงมา อ่าอ่าโอเค
อ่า
พี่โป้งจับหางแล้ว
มามามาถึงน้องนอนเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อ่า
เท่าไหร่ดี
แล้วก็แทงขึ้นไปอืมอืม
แทงเข้าไปเลย
ชึบ
อีกอีก
มาเข้าไปอีกแทงเข้าไปอีกมัน
อืม
อืมอืมผมว่าน็อกแล้ว
โอเค
มาอึ๊บ
อ่าโป้งมาเอามาลอง
ไม่พิการก็คางเหลืองผมบอกให้
มาลองเลือดกัน โอเคครับ ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
โอเคครับ งั้นต่อไปเป็นเตรียมลงมือทำกันเลยครับ
ครับลุยครับ
ไป
ไม่ใช่ไม่ขึ้นช็อกเกอร์ไม่ตายหรอก
เออเมื่อกี้ไม่ตายหรอก
เดี๋ยวค่อยฆ่ามันเพิ่มฆ่ามันเพิ่มไหม
จะทำอะไรไหม เอามาแทงให้ เอาวางตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ได้
อืมเขาให้ที่เก็บน้ำอยู่แล้ว
แขนลอยอะ
ไปแล้ว ไม่ดิ้นแล้ว
ไอ้พวกนี้มันตายแล้วอะ
อืมกุ้งน่าจะตายแล้วแต่ปูอะมันยังไม่ตาย เอาอันนั้นมาตัดด้วยมีด
มันจะเดินเปล่า
ปล่อยมันเลยพี่ไม่เป็นไร
ไม่ชอบ ไม่ใช่หนูจะตัดอันนี้พี่เอาลงทั้งเชือกไม่ได้
ใส่ตัวอะไรก่อนดีวะ ใส่ไม่มั่วๆนะ
ใส่ไม่ไม่แบบเออ
เชือกกูไม่อยากจับปูไม่ไม่อย่าจับ
มา กูจับให้
มันแทง
อืมอืมจับแล้วอืมไม่
อย่าโดนกล้ามมึงเอาออกมันหนีบตัวนึงนะ
เล็บมึงเจ็บกว่ากูอีกอะ
ขอโทษไม่กูไม่อยากให้จับมึงจับตรงนี้มันหนีบ
อ๋อ โอเค
ไม่เอากรรไกรตัดอะ
ขี้เกียจเดินไปเป็นไกล
ได้แล้วได้แล้วขาดแล้ว
อะ
อ่า
มาตรงนี้ตรงนี้
อย่ากิน อย่ากินเชือกนะ เชือกมันกินไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็โดนฆ่าแล้ว
ไม่พี่เอาเชือกลงกระทะไม่ได้ ถ้าจะไม่น็อกก็ลาก่อนนะ
แล้วก็แมงดา
โอเคเลยก่อนช่องนั้นเลยครับ
ปักหัวกล้องเลยใส่เลยก่อนนั่น
วอลล็อปเตอร์ก่อนเลยครับ
เลือกเลยฮะ มาล็อบสเตอร์ลงมา
ครับผม
เราไม่ได้ยัดไฟ
ปึ๊บ
ปัน TikTok ครับ
ไปบ้านตัวแรก
พอพอเจียวกระเทียมได้ยัง
อ่าได้แล้วครับได้แล้ว
เอ้ยขอรูปรูปหนึ่งได้ไหมหนึ่งสองหนึ่งสองอีกรูปหนึ่งสองอย่าหลับตา โอเค
อย่างแรกที่จะจะใส่ลงไปครับล็อบเตอร์ครับอื้อหือผมว่าเร่งไฟหน่อยเลยครับ
ครับผม มา
แม่ว่ามันถ้ามันมันทำมาเยอะเว้ยมันเลยแบบ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
นี่
โทษนะตีมือไม่ดัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาออกปะ
ปันโคซับเข้ามาเอาเลย เหมือนกดลงได้ปะ
ไม่รู้สึก อ๋อกูอยู่ใต้ชายคาเออไม่งั้นตัดใครมาวะ
Have no idea.
พี่ปั้นไม่ พี่โป้ไม่งั้นหนูตัดแมงดาไว้ก่อนไหม ไม่เข้าอะพี่ อุ้ยเข้า แต่ต้องใช้พลังอย่างสูงเอ้ย อันนี้ไม่ต้องใช้อะนะมันโดนน้ำดาวไปแล้ว
อยู่ๆเต็มก็อยู่เต็มขึ้นมา เอาไว้ให้ทิ้งเปลือกก็ได้นะแม่
กินจากพวกนี้ก่อนแล้วค่อยไปล็อปเปอร์นะ
วางเอาทับฟอยล์ไว้อะทับฟอยล์ไว้นิดนึง
นี่หรือว่าเอาไปก็ได้เดี๋ยวทิ้งเกลือใส่กันนะ
เราต้องเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงเฟรมมันพอดีแล้วอะ
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่ต้อง
แบบมัน balance
ทิ้ง
เพราะ
สองฝั่ง
ทิ้งเปลือกคนละอันไง
แซ่บอยู่แล้วนะเขามีน้ำจิ้มมาให้
ทิ้งเปลือกคนละอัน
เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้
มีอยู่ข้างใน
อันตักเอาหน่อยจ้ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ใช่อันนั้นวางไว้
ชิบหายแล้วที่จะเอาขาขึ้น
ขอมีดไว้คันเลย
เคเคเดี๋ยวออกให้
บัน
ขอมีดไว้กันหน่อย thank you ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดฮะ
TikTok ก่อน พวกพี่ทำหน้าแบบว้าวหน่อยดิ
ได้ได้
เดี๋ยวบันจะ โอเคอืมโอเคทำหน้าว้าว
เดินไม่ได้
โอเค good ได้ปะ
หมึกก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวจับจับกล้องไหม
เออมือก่อนเลยนี่ครับหมึกจิ้มซีฟู้ดยำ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 
เดี๋ยวเพิ่งเอาไปเดี๋ยวเทให้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่พี่ทำมาเค็ม
ครับพี่แล้วไม่ไม่เค็มไม่หรอกครับพี่พี่กินเค็มเก่งมาก
อืม
พวกพี่ไม่เอาน้ำเปล่าใช่ปะ
ไม่เป็นไร
โอเค
มีเก้าอี้ตัวเล็ก
พี่ไหมให้พี่เอาน้ำเปล่า
กูอ่านมึงอ่านวิวิเอ๊ะ
เทไว้
อืม
ทำไมคุณมีส้มผิด
มึงดูในกลุ่ม TheFadd ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้เอาปะ
อืมแต่กูไม่เห็นเจอวีวีเอสเลย
อืมอืมอืม
นี่ไง ในกลุ่ม TheFadd มาได้ข้อยัง
อินเสิร์ตอาหาร
อ๋อ insert
เออเออ
เอ้ยถ่ายปกด้วย
มา
ถ่ายปกก่อนก็ได้แล้วค่อยเก็บอินเสิร์ตนะ
มือนี้
กล้ามเบ่งกล้ามให้มันเบ่งกล้าม
พี่ปั้นต้องหันแนวเนี้ย
ด้านนี้อะ
ใช่ใช่ใช่หนึ่งสอง
โอเค
เจ็บ
ตัวไหนเก็บเดี๋ยวตัวนู้นนะ
เอาตัวนั้นดีกว่า
ว่านเลี้ยงเนี่ยหมึก
เดี๋ยวบอกว่าตั้งหลังอาหารทะเลอีกรอบหนึ่งกันนะ
อืมอืม
จะเสร็จแล้วนะครับ อาหาร
ไปเชื่อ
โหเนาะ
ไม่มันเหนียวอะ มันเพิ่งกระเด็นลงมา
เออนะ
โห
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวผลนะ
น้อง เอาไว้ตักแปะ
มีเมื่อกี้ได้มีใครติดทิชชู่ไหม
ไม่ค่ะพี่ป้านเอา
ไม่มี
เดี๋ยวค่อยปันเอง
ไว้นี่ออกนิดนึงเดี๋ยวให้แน่อยู่ออกมา
มาไม้
ว่าทำอะไรนะอาสาเป็นกุ้งถังมาก
มา มาเลยคอดสองกล้องครับ
มา
เละ
เดี๋ยวกูเข้าให้
ตั้งหลักอาหารทะเลนะ
มาไหมเดี๋ยวเข้าโอเคครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะด้านล่างกระดองเพราะผมเคยทำแต่กับแบบแบบย่างแต่ได้อยู่ได้อยู่คือเนื้อมันจะอยู่ตรงนี้อย่างนี้
เออ
หมดแบบไม่อยากให้หมดนะครับ แต่เยอะกว่านี้ก็เยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับ
อืม นี่เลาะมาได้เยอะมาก ไปคำโต
คือผมว่าเนื้อก้างครับ จะมีความคล้ายเนื้อปลาผสมเนื้อกุ้ง
ๆอ่า ให้หวานเจี๊ยบ
ใช่ครับ
แต่มีความฟู
นี่ครับ อันนี้เป็นปูตัวเมียนะครับ ดูจากกระจูมันนะครับ
ไหนเทียบไหน
นี่โมตัวเมีย ตัวเมียทั้งคู่นี่ปูตัวเมียนะครับเพราะฉะนั้นไข่ตุ้มๆแน่นอนครับ
อ่า ลุ้นเอาครับว่าจะมีไข่ไหม
ถึงผมจะแกะไม่ค่อยเป็นก็ครับ
เฮ้ย
ไม่กล้ามอ่ะไอ้ตัวกระดองอ่ะตัวกระดองอะแหกได้เลย
ไม่แกะแกะนี้ออกก่อน no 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 no
เอ้ยหยุด
แกะให้ปะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่พี่ต้องตรงกลาง
พี่ต้อง
เออเอาเรียวเรียวเลยแกะไม่ได้ก็โง่เลย
ก่อน
เอาอย่างนี้เลย
อ๋อนี่เปิดเงี้ย
ไม่มันเสีย
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละแล้วก็แงะ
อืมเปิดน้ำมาก่อนแล้วก็บิดตรงกลาง
อ่า
นั่นแหละ แล้วก็แงะกระดองออกมาค่ะ
แงะกระดองออก
เออ
แงะด้านหลัง
ไม่งั้นจากตรงที่มึงเปิด
ไม่ใช่ แงะจากตรงที่เปิดเมื่อกี้ใช่ใช่ตรงนั้นอะ
ให้สองมือจับอย่างนี้ อย่างนี้แล้วบิดใช่
แล้วก็
อ๋อ
ไม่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 ใช่
เออนั่นแหละ
ทำเหมือนพี่ปั้นทำเหมือนพี่ปั้น
อ่าโอเคโอเคมาครับ
ที่ปั้นอะถูก
ไหนวะ
นี่ครับ ดูเนื้อน้องนะครับ
ลืมขอโทษ
นี่นะครับ ดูดูเนื้อโป้งอะไรนี่ครับมาครับ
อันนั้นคือวิธีการทุบที่ถูกต้องใช่ไหมมัน
ใช่ครับนี่
ที่ผมยังไม่ได้กินเนื้อมันดีๆเนี่ย
อุ้ยเบาๆเบาๆเบา
ขออนุญาตนะ
ครับผม
นี่ เอาครึ่งไหน นี
ใช่ครับ
ๆเฮ้ยเก่ง
่ อืม
เป็นไงบ้างครับ
อืม
ตาผมใช่ไหมครับ
อ่า
อือหือ
เป็นไงครับ
อือหือดีมากเปิดเสียงตอนเคลียร์จับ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 
ไม่คือต้องบอกให้เขาบิดกุญแจออกหน่อย
รถมันดังตลอดเวลาเลย
พวกเสียง
ไอเสียงรถอะไม่เป็นไร
มันเป็นน้อยเฉยๆมันไม่ได้ ASMR
มันเป็นน้อยเฉยแต่ว่าแบบตอนเขาพูดอะ
บอกเขาว่าเนี่ย
เดี๋ยวคุยกันเนี่ยอย่าตะโกนคุยกันดังมากครับนี่ครับอื้อหือมาโหอันนี้กินแบบจะได้ละเมียดมากครับ
อืม
อืม
อืมอืมก็เนื้อ
แยังมีเนื้ออยู่ครับ
อืมอืม
อ่าเดี๋ยวผมให้คุณครับ ดึงไปครับ
วันนี้เราแบ่งกันกินดีมาก
ใช่ครับ มีตัวเดียวครับ ไม่แบ่งกันกินก็ฆ่ากันตายครับ
ครับผม
แล้วผมว่าตัวนี้น่าจะแกะออกมาได้นะครับ เฮ้ยโป้งโอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าก้ามปูอีก
กินซีฟู้ดทีเราเตรียมอุปกรณ์เหมือนมาไปรบแบบว่าอืม
โถโป้งโถไม่เป็นนี่
เฮ้ย
เป็นเต้นอย่างนี้เลยครับ
อ๋อ มันอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ อือหือ
เจ็บมือ
ใช้สากค่ะ
หืม
สากใช้ต้องใช้สากแง่งมันเยอะค่ะเดี๋ยวตำมือ
จริงๆ โอ้ยฝนตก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 
โอ้ย เจ็บกล้องครับเจ็บกล้อง
หืม
เทียมไหนบอกวะ
เทแบบเทอะ
งั้นไปปิดปิดข้างหลังเลยนะเออมันเก็บขากล้องกับไอ้นั่นไปเดี๋ยวกูจะเก็บ
โอ้โหมือกูสุดยอดมากป้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยทำไมอะ
พี่กำไปละข้างหนึ่ง
แล้วมึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่าย
เออเออโทรศัพท์พี่โทรศัพท์พี่โทรศัพท์ปันนี่หว่า
นี่เลยไม่ต้องกินแมงดาหรอก
หยุดเล็บยังอะ ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกอย่าง
คัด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 
ไม่คัดเหรอ
คัดแล้ว
ปิดคลิปเลยก็ได้มึงหยิบมาแล้วกดปิดคลิปเลยก็ได้เอางี้เนี่ย
เออเออเออ
บ้านเดี๋ยวกูปิดคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวกูปิดคลิปเลยนะ เออเออ
มา
โอเคครับ ก็ระหว่างที่เราถ่าย
ไปเถอะกูตั้งหลักตั้งหลัก
โอเคได้
ร้านตั้งหลักไหม
โอเคครับ ระหว่างที่เราถ่ายกันนะฮะ ก็กระทันหันนิดนึงฝนตกแต่ไม่เป็นไรล็อบสเตอร์หมดแล้วเหลือแมงดาอยู่ตัวเดียวนะฮะ อาหารทั้งหมดของเรามาจากร้านตั้งหลักซีฟู้ดนะฮะ ลองดูเข้าไปดูในเพจกันได้เลยนะฮะ มีสองสาขาที่สนามบินน้ำกับอีกที่หนึ่งที่ไหนนะบ้าน
หลักสี่
หลักสี่หลักสี่ครับหลักสี่
หลักสี่ใช่ไหม อ่าที่หลักสี่ครับ โอเคครับ งั้นวันนี้พวกเราลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง
เฮ้ย
TheFadd follow IG TikTok TheFadd underscore official และเพจ
underscore
TheFadd บอกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยังอยู่ไม่ช่วยกูพูดเลยกูปิดไมค์ไปแล้ว กูตะโกนของอยู่
ก็อย่างเงี้ยแหละปิดไปเลย
ไม่หัวกล้องอยู่ไหนคะ อยู่กับกล้องปะ
อยู่ที่อยู่ที่กล้องนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องกันเรียบร้อย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีแค่งานออกกองงานเดียว เดี๋ยวเรามีต้องแก้โพสต์สองโพสต์ คือว่าอันเนี้ยถ่ายคู่กับ product เขาแล้วก็เดี๋ยวโพสต์ให้เขานะคะ โดยเราอะส่ง first draft ไปให้แล้ว แล้วก็อันนี้เขา feedback กลับมา ว่าแบบเออ แก้ตรงไหนบ้าง เออ มีสะกดผิดนะอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะนั่งแก้กลับไปให้เขาแล้วก็ให้เขาตรวจอีกทีว่าทุกอย่างโอเคแล้วไหมแล้วก็โพสต์เลยไหมอะไรอย่างนี้ โอเค งานนี้ยังไม่จบค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนคะ
ไปตกปลากันครับวันนี้
ที่ไหนคะ
ที่ที่บ้านเพื่อนครับ
ทำไมเรียบร้อยจัง ยี่สิบโลอะวันนี้ป้า
ไปตกปลาครับ ไปตกปลาชะโด
ไปตกปลาชะโดครับ
แต่ว่าเราต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อน
ถือว่าพาสาวๆไปเที่ยวด้วย
ว้าว
เย่ ตอนนี้จอดรอพี่ทศอยู่
วันมันได้หรือเปล่าปลาชะโด
เออ จะคอยดู
หรือว่าจะซื้อเบ็ดเปล่า
ได้พี่ได้อยู่แล้วเรื่องตกปลา นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่ตลาดเนี่ยซื้อเบ็ดปุ๊บ
แล้วก็ซื้อปลาด้วย
ซื้อปลาด้วยเกี่ยวปากโยนลงไป
ไม่ได้ก็ทำงั้นอะ
เออไม่ได้ก็ทำงั้น
โอเค ไม่นะ ทุกคนรู้ความจริงหมดแล้ว
ความจริงของชีวิตยูทูบเบอร์
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะโชว์เลย เดี๋ยว
เลือกปลาโชว์
เออเยอะเยอะ
อ๋อเยอะโชว์
เยอะเยอะใช่
ที่ว่าจะไปเลือกเป็นปลาในตลาดโชว์เลย
ใครทดทำลงไปกระตุกให้หน่อย กระตุกเบ็ดให้หน่อย
ให้โป้งอยู่ใต้น้ำแล้วคอยกระตุกกระตุกสู้กัน
เอาเบ็ดเกี่ยวอันนี้เนี่ยข้ามไปคนละฝั่งเอาเบ็ดเกี่ยวอันนี้
มีคันเบ็ดสีชมพูด้วยอะ อยากได้สีชมพูอะ
เฮ้ยมันมันนุ่มๆนะเนี่ย
แล้วก็มีเป็นมุมด้วย
มีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่เรียกว่าแมงมุม
อันนี้ดูแบบแรจังเลยแบบว่าอู้
ตีสองตัวใช้ได้
นี่เรามาโผล่ที่ไหนอะ
นี่เรามึงเดินไปข้างๆดินี่เราอยู่ไหนกันอะล่าท้าผี
พี่แฝดพามาที่ไหนเนี่ย
ฮะ
มีทีวี เฮ้ย มีทีวีด้วย
ไหนวะ
นั่นไง นั่นน่ะ
เชื่อ Oh my god
เรามาโผล่ที่ไหนของโลกก็ไม่รู้ ตอนนี้TheFadd พาเรามาที่ไหนก็ไม่รู้
แล้วเขาหลอกเรามาขายเรา
ไม่นะ
ดอกไม้น่ารักจัง
ขายไม่ออกหรอก
จริง
ตอนนี้เราเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ยังคงไม่ถึง โอ้ เน่เน่ผู้หิวตลอดเวลา
นี่หิวมากเลยอะ
ตั้งแต่เช้าแล้วเน่เน่ไม่หยุดกินเลย
ร้อยร้อยปลายไกด์กัน
เรียบร้อยที่เหลือ รอตกปลา
แล้ว ช็อกมันต้องยาวประมาณไหนอะพี่
หนูนู
เขาสนใจโดนบินเล่นป่ะ
เดี๋ยวแต่มันจะขึ้นได้ป่ะ
เฮ้ย
เอาสายพี่อี
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้มันเราเน้นตกเลย
มาทำเป็นไอ้นี่เลยนะ
คนไม่ทำอะไรเลย รอตก ยืนรอรอ
แหละ
เพราะอันนี้ใส่อะวะปูหมุนอันนี้ออกมาให้ต่อ
เฮ้ย เดี๋ยวก็ตกหรอก
แล้วก็เสียบลอกเข้าไป
เสียบล่อเข้า
พ่อเจอมาเบื่อพี่เติ้ลเนี่ย
นี่มันมันหมุนไม่ทันอะ
เออเสียได้
รอปะ
ฟิว
โอเคพอประมาณนี้แหละ
กูยังไม่เอาอะ
ฟิว
ทีนี้ถ้าติดเป็นคู่จริงๆพี่การันตีได้ว่า
สนุกไหมพี่ทศ ก็คือตอนนี้เราปล่อยพวกพี่เขาตกปลากันไป
หิวมากแบบไม่ไหวแล้ว แบบท้องหวยหวนอะแบบผู้หญิงเกิดมาเพื่ออยู่ในห้าง
แล้วก็เลย เลยหนีออก แล้วก็เลยหนีออกมาเข้าห้องน้ำ
ที่ไกล ไม่ไกลมากหรอกแต่ก็แต่ก็
ที่ไกล ประมาณนึงประมาณนึงแต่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 จะเข้าห้องน้ำจริง
แต่ก็แบบไม่อยากอยู่ตรงนั้นอะ
ๆ แล้วก็เลยขอกินข้าวด้วยเพราะหิวมาก
ขอแม่กินข้าวหน่อย
กะเพราหมูสับไข่เจียว
เจียว เมนูของปันปัน
เออเมนูแบบ basic คลาสสิก
ที่ everyday
จริง
หลบนะหลบหลบ
เอาล่ะ พี่ทศจะโชว์ skill
โน่นให้เสียบ้านโน่น
ปิ้วจุ๊ม
รถรถบอกว่าไก่แฟนเลี้ยงบุฟเฟ่ต์อะ
ได้นี่เพิ่งเริ่มเว้ย
ฮะ
ผมเหยื่อไม่ดีในเหยื่อผมเหยื่อแกว่งอืมไก่หายหมดแล้ว ไก่หายหมดแล้ววะ
แต่ว่าโดนตอดเหรอ
โดนหลายรอบแล้ว ตรงเนี้ยมันดีจริง
อะไรลูก
เหมือนเรามาปิกนิก
กินข้าวป่ะเน่ปันกินยัง
กินแล้วค่ะ
กินแล้วค่ะ
กูเป็นโควิดกูขอกลับก่อนนะ
ส่วนเราก็คือมาปิกนิก พี่
ป้อง
พี่ปั้นปล่อยไปแล้ว
หลุดไปแล้ว
น้องตกลงไปในนี
ต้องมาหมกไว้ก่อนอ่ะ
้
มันดิ้นแรงได้แล้วใหม่ได้ปั้นชำนาญแล้ว
มันจะได้ไม่ติด ถ้าปลาฮุกมันถึงจะเกี่ยว
ปลาพุกก็ลงอยู่แล้ว
เฮ้ยเนี่ย เราตอนเก็บเหยื่อ
พี่กลับบ้านไปละเดินเท้าเลย
พี่ไม้รังเกียจพี่โป้งอะ